สาวอีสานพาแซ่บสวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้อาหารสิงโตจ้ะมาสู่พี่สู่น้องกิน ตับพี่น้องจ้าจุตับ มื้อนี้มีแต่ตับพี่น้องกับแจ่ว แจ่วขมจ้ะ ผักเข้ากับมีต้นหอม พริกพริกหวานจ้ะพี่น้อง แตงกวาจ้าแลดิดพี่น้องจ้า กับข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้าแซ่บๆกับสาวอีสานจ้ะก่อนอื่นสาวอีสานก็ต้องกราบ ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้าผู้บ่กินดิบเนาะพี่น้องจ้าผู้กินก็มาได้จ้ะ มากินกับสาวอีสาน ผู้บ่กินก็เบิ่งให้กำลังใจกันเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆจ้ะ มื้อนี้ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องจ้ามาเด้อ บ่ก้อยดอกพี่น้องมื้อนี้จุเอาเฮ็ดแจ่วจุเอาพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง แจ่วกับขุนดีดีพี่น้องจ้ะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆใส่ข้าวคั่วใส่หอมพี่น้อง อืม มักไผ่มักมันนะพี่น้องจ้ะ สาวอีสานนี่มักคักจ้ะ แจ่วกุนย่อยๆ อืม เราดิดกลับมาเป็นพ่วงพี่น้อง กินง่ายๆพี่น้องจ๋าอืมน้ำจิ้มเหนียวตุยๆ เข้าท่าพี่น้องจ๋า อืม ตอนใหญ่ๆมันจะอิ่มเร็วพี่น้อง แดดดีดีจ้าพี่น้องจ้า อากาศร้อน เมื่อเดือนนี้ก็ เริ่มอากาศเย็นแล้วพี่น้องจ้า เปลี่ยนฤดูแล้ว รสชาติบักเดดิดเป็นไงที่พี่น้อง ผู้ลงคนปัญหามากเนาะ มันออกหินๆนิดนึงพี่น้องจ๋าเผ็ดๆหินๆ เหนียวตุยๆ ขนาดบ่มีเพียใส่เลยพี่น้อง แซ่บ ส่วนเมืองไทยมีเพียใส่เนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องจ้ะ อีกจักหน่อยพี่น้อง ต้องกินข้าวแซ่บ คักหลาย คักหลายคักหลายพี่น้อง อืม อย่าฝ่าย่านสาวอีสานนะพี่น้อง เมนูมักเลยล่ะจ้ะเนี่ย แจ่วเหนียวตุยๆ โอ้มื้อนี้สาวอีสานกินข้าวหลายอีหลีพี่น้อง แจ่ว อืมแจ่วถ้วยหนึ่งก็สิหมดพี่น้องอืม กินไปได้ยังห้องอยู่ท้องนี่ก็ได้อืม อีกเล็กน้อยพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง หมดอีหลี แจ่วจนหมดพี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้าอิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องเลยจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ